ครับผมสวัสดีครับผมอันนี้หลงทางไปไหนกันมานะครับ
ปาดหมวก
ผู้ใดมาอีกบาดเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ อันนี้พ่อผู้ใหญ่นิ่มมานะครับพ่อผู้ใหญ่นิ่มมาคอยบ่ให้เบิ้งคอยไปเบิ้งในคลิปเด้อ
นี่มานั่งรอส้มตำโดยเฉพาะ
อันนี้ทาสมตำนะครับทาสมตำตั้งแต่สิบโมงคุณครับ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป สวัสดีทุกคนข้าวเที่ยงมาบ่ายสองนะครับ โอ้มาแล้วครับ
ส้มตำมาแล้ว
ส้มตำมาแล้วแต่กินตำบักแตงเสร็จแล้วนะครับ โอ้ อันนี้ส้มตำมาแล้วครับส้มตำมาแล้วนะครับ ผมอ่าหน่วยส่งเสบียงมาบ่ายสองโมงนะครับ ผมโอ้ยได้ช็อตนี่เลยบาทนี่ไม่ใช่นัด ไม่ใช่นัดตกรถ
ลงเลยบา
อะไรลงลงเลยเหรอ
กลัวไม่ได้ลงเนาะ
อะไรเนี่ยมากี่ครั้งกี่รอบแล้วเนี่ยยังหลงเนี่ย
แทนที่เสียของไว้ในห้องแคบห้องแอร์เย็น โอ้ยทั้งหลัง
โอ้
ป้าขอโทษป้าเนี่ยตำปู
โอ้ยขั้น
ตำปูมาแล้ว
อันลุงจิมมี่เจ้า
ไม่ไม่ได้มองไม่เห็นเลย
โอ้เอาไว้ในกระบะหลัง
เฮ้ยทำไมส้มตำมันร้อน
นะครับพ่อผู้ใหญ่มา เพื่อนเอาตากแดดครับ มันก็สุกพอดีครับ
ฮะ
เอาป้า ป้า เจ้ามายืนบังให้ยังอุ้ยบรรทายคลิปอยู่ไหม
บ้านภาษากันเลยไปริวๆ
ครบเลย
หนูจะเล่าความจริงให้ฟัง
นี่เรานั่งอยู่นี่
ภาษาจำไม่ได้
แล้วอันนาไม่ได้
ถนนนะ
บ่เคยมาจะเทื่อบ่เลยเนี่ย
เข้าเส้นเนี้ยใช่แล้ว
เข้าอ่ะ
เข้าไปสามกิโล
อีกบ้าก็ไปดักแล้ว
ลง
วันนั้นที่ว่าจอดจับตั๊กแตนไงนะ
มาจากบ้านก็เลยไปนู่นที่จะเข้าเส้นนี้มาเข้า
เส้นนี้ไม่เคยเข้ามา
ทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านเข้าไม่เป็น
มายังครับ มายังครับ มาโลกาบ่ครับ มาโลกาบ่ครับ
รถล่ะ
เมารถโลกาบ่ไหวแล้ว
อย่ามองอยู่ในรถนะถ้าเมารถ
เมารถแล้วมาเมาแดดได้บาดนี้
แม่ผู้ใหญ่เปย์อยู่นี่
นอนเปก็ได้ไหมผู้ใหญ่
แม่ผู้ใหญ่
ออกมาแต่จะโมง
แม่ผู้ใหญ่นะครับพามาวนสามรอบนะครับ
เจ้าเจ้ามาหอดเอ้ยเจ้ามาออกมาจากกกอกกันจากโมง
จังงหลงเช้าแล้ว ออกจากบ้านเหรอ
มาง่าย
เก้าโมง
เก้าโมงมาถึงบ่ายสองโอ้ยระยะทางลอยกว่าโลนี่นะ
น้ำมันเต็มถังเกือบจะหมด น้ำมันเต็มถังเกือบหมด ทุกคนออกมา พี่ชิด
พวกเจ้ามาจากอุดร
อ้าวกระโทษมาตอนสิบโมงมาหอดจันเลยไอ้อันนั้นมาแล้วเลยบอก
เลยดงบักไฟ เออ
ป้าก็ว่าเฮ้ยประมาณเที่ยงพอดีละ
เออ
แม่ผู้ใหญ่คิดว่าเที่ยงพอดีจะถึง
บ่ายสองพี่น้องเลยพี่
มะม่วงกับซื้อซุปค่ารถล่ะ
ร้อนจริง
ส้มตำกับ
ส้มตำร้อนๆใช่ไหม
อุ่นมาด้วย แม่ผู้ใหญ่ถ้ามาอีกรอบลงไหมไม่ลงแล้วเนาะ
ป้า
อ๋อถ้ามาอีกรอบเหรอคะ
หลงคือเก่าไปหลายหมองโพดเตี้ยจำบ่ได้
ตอนนี้นะมึนๆแล้วนะคะชิดมึนแล้ว
ฟังหนูก่อน ไอ้หลงไม่ว่าไอ้ร้านส้มตำเนี่ย แวะกี่ร้านป้ารู้ไหม
เราจะรู้ไหมเนี่ย
ห้าร้านฝ่าจะเจอร้านส้มตำปูม้าป้า
ห้าล้าน
โอ
ใช่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้
หรอก
ส้มตำห้าล้านครับผม
ฮะ
ตำปูม้าห้าล้านนะครับผม
ไม่จ่ายเขาตั้งห้าล้าน
แวะทีละร้านแวะทีละร้าน
นัดนัดบอกว่าโรงเรียนอะไรที่บอกว่านัดจำได้แล้วเข้าไปข้างใน
ห้าล้านเลยเหรอ
อา
น่ะ
หมูห้าร้าน
ซิด
เอาตังค์ไงจ่าย
ฮะ
ถุงละล้าน
โอ
โอ้ขายหัว้ร้านเนี่ย
ส้มตำห้าล้านหมดนะครับผมห้าถุง
ล้านห้าถุง
มากี่ล้านโอเคผู้ใหญ่นะฮะ
เข้าไปปลาเหลามากี่ร้านฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่
แล้วก็นัดก็บอกว่า
ที่เถียงนาน้อยนะ
เข้าไปทางลุงรอง
จำได้ตรงนี้ก็เข้าไปจนสุดก็ไม่เห็นบ้านใครเลยนี่นี่นัดนี่
ทางน่ะมาง่ายไงออกสกลตรงสามแยกสี่แยกพังโคนเลี้ยวขวาเข้ามา
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ อ่ะ
เลี้ยวขวาอีกหัวบ้านบางเยี่ยม
ชี้ให้ไปเหล่านู่นปลาเหล่านู่นใครอยากฟังวลีเด็ดผู้ใหญ่ไหมแม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าไงเมื่อกี้
จะไปต่อหรือพอทำนี้
จนพ่อผู้ใหญ่บอกว่า
เสียง เสียงหัวเราะดังไปเดี๋ยวเขาจะว่าอีก
โอ้
หัวเราะพอประมาณ
โอ้เขาบอกว่า
เซเลนเซเลน
เขาบอกว่าไป
นั่นแหละ
สิไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่
ต่อหรือจะพอทำนี่
ป้าเห็นรถแล่นไกลป้า
เดี๋ยว
พาแต่เราหลงเลย
ป้าออกมาจากบ้านภาษาป้าลืมถุงปุ๋ยอีกแล้ว
อันนี้ก็มาสีลงสักบ่ายสามแล้วมันแดดร้อนพุ่นเลย
ไม่ใช่ไปจนเจอทางตัน
กลับไปเอาไหม
เห็นอยู่เขาเลี้ยวโค้งมามองเขาถมดินน่ะนะอะไรโอ๊ยมาแล้วเนี่ย
อัพคลิปพร้อม
แหมเอามงกุฎใส่ขาเจ้า
ว่า
ไป
แล้วจ้า
เข้าไปทาง
ตรงที่เอง
มันกลายไปอีก
แดงทางลูกรัง
ป้าแต่มันจะมีรถแมคโครจกไงตรงนั้นน่ะ
เออ
เออ
เราเข้าเข้าไปลึกข้างใน
แล้วเดี๋ยว
มาอยู่
อ๋อ
เข้าไปทางลูกรังน่ะทางแดงน่ะ
ตรงถนนใหญ่เลย
เข้าไปยังภาษาตัวนั้นนะ
แมันบอละ
ทาง
เรา
ตัน
เราเลี้ยวซ้ายทีแล้วเราก็ออกมาเลี้ยวขวาที
นี่ ไปแล้วก็เห็นคนเกี่ยวหญ้าเขาก็บอกว่าให้ให้คืนมาที่เดิมแล้วก็ไปไปเห็นคนอีกคนก็บอกว่าให้หลบไปที่เดิมอีก ไปลงมา
มันกลับมาหอดจังเทื่อแล้วลบไปลบมาอยู่หั่นน่ะ
อืม ไปแต่ละครั้งตั้งห้าหกโลนะชิด
โอ้
มากินส้มตำค่ะ
เขาเขามาบ้านเลยทางเส้นไหนที่เขา
อันนี้เฮงบ่เคยมาคือมาถือสถาน
เข้าตรง น้องแวงบอก
โน
ต่อหน้ามาเลย
อันนั้นผมปักหมุดให้
ฮะ
ผมปักหมุดให้อะนะ
ไอซิดป้ากับปักหมุด
เออ
เออน่าจะ
ให้ลุงจิมมี่น่ะ
น่าจะโทรมาให้
เอาติ
โอ
ส่ง location ให้
้ ย
เขาบอกว่านี่ป้าแตน
ส่ง location ไปให้ ฮะ
ถ้าไม่หลงไม่ใช่ลุงจิมมี่
เออเราออกเราออกจากบ้านกกอกแล้วก็ลงอ่ะลุงจิมมี่นะ
เออ
เราไปใช้แล้ว
ไปไหนแล้ว
เรารับอีก
ไม่น่าทำเป็นฟอร์มถึงไม่ขับรถเนาะ
หมดแล้วเราหายตัวแล้ว location ก็ส่งไปให้
ที่ไหนได้จำทางไม่ได้
อะไรก็บอกให้เรียบร้อยหมดยังหลงอีกพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้หิวจนเป็นใส่
พี่นัทเสียงดังดีใจนะครับ
กินเลยกินเลยเฮ้ยกินเลย
อันนี้กินแต่ไข่
ลงถูกที
พอดีเลย พอดีหิว
พอดีเนาะจะได้เป็นอะไรเซียงเมี่ยง
พอดีครับ ใช่ใช่
อ่ะกินกินแล้วก็ลง
นะ
โอ้พ่อเดี๋ยวเมื่อยกินกินแล้วก็ลงมาสั่น
ล่มตกพอดีเลย
อ่ะ
อะไรยังเมาเลยมา
นี่นี่ป้าแตนบอกว่าถ้าถึงสี่โมงก็หลบก้าหนึ่งมาก็กลับเลยถ้าผู้ใหญ่คิดว่ากลับก็คงจะแจ้งพอดีเลย
โอ้
ต้องเข้าตลาดเลย
ก็จะหลงอีกแล้วครับแม่
ไปลงอี
กลับแล้วหลงอีกเด้บัดนี้
แม่นั่นนะ
เดี๋ยวเขาต้องซิกแซกลุงซิกแซกกันเดี๋ยวพ่อปล่อยเขาเจ้าเลยบัดนี้ไปทางนี้เด้อเข้าอากาศ
ลุงจิมมี่ครับด้วย มันสิว่าบ่ได้งานจักอันเลยก็สิพาหลงพาคนงานหลงจากชั่วโมงหนึงสิกลายเป็นสิบชั่วโมง
แล้วจะค้นจะมามือ
ไปเอว่าต้นๆอ่ะสิบห้าแต่ว่าได้ทราบก็ดีกันบอก
สิบห้าแล้วก็ แล้วก็คงมาช่วงบ่ายน่าจะทัน
อืม
อืม
ลุงเสือว่าโอ้บ่มีบองดำดอกแล้วอ่ะ
น่าจะ
ไม่ลงน้ำดอก
จะวิ่งร้อย
คันเทหน้ามันจงไว้เฮ็ดหยังซอยตัดหญ้าพุ่นแล้วคนนั้นมากอะไรทั้งตัดหญ้าโลกาดำหน้า
ตะการอ่ะ
โอ้ยลบบ่ได้ครับน่ะกล้ามันหก
แม่ผู้ใหญ่ครับแม่ผู้ใหญ่มานะครับ
สิบมัด
ถ้าจะถ่ายคลิป
ผม เกียรติการเดือดมองนะ
แม่เขาไม่ได้คลิปผัวเลย
ตอนน้ำตามตามอยู่
เอาคลิปไม่เอาคลิปเอารถเจ้า
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
แม่ผู้ใหญ่ไม่เอาคลิปเหลือแกบอกว่าไม่
ไปไหนแล้วพี่จิมมี่เนี่ยแอบหนีไปไหนแล้วนะ
ไปหาคลิป
นะครับ อันนี้ก็มาถึงแล้วเลยครับ
เรานี่แหละว่าเรา
มีการบอกว่า
เออเราไม่เมนทางนี้เรารออยู่เราไม่เมนเราต้องพี่
ครั้งเดียวที่ไหลลุงจิมน่ะ
มันมาบ่อยอยู่นะ
ลุงจิมแล้วมาดูคือยังนี่นะ
มาดูก็ตามเราคุยธุระ
มาบ่อยแล้ว
แล้วก็หลงเลย
ในในในไหนก็น้ำมันหมดถังก็นี่มาเร่งยอดริยาสักห้าสักห้าชุดเนี่ย
เออจะได้ค่าน้ำมัน
เมื่อกี้ไม่ไม่มีใครเห็นใช่ไหมว่าหนูตกรถ
ไลฟ์เลยนี่
โอ้ยบ่มีเต็มคลิปครับ
สั่งริยานี่
วลี
หมดน้ำมันถังหนึ่ง
จะไป ต่อหรือจะพอสักที
เป็นไงกับพ่อผู้ใหญ่เป็นไงครับมาหอดเนี่ย
ไปวนอยู่
ชิด
ลงโม่หินบนนั่นอยู่นั่นสามรอบอยู่นั่น
ไม่ได้ว่าแต่กินนะแม่ผู้ใหญ่อาบเพราะน้ำกาแฟทั้งตัวเลย เปียกหมดเลย
ไปในซอยสวนมันเขาไปไกล
โอ้
ทั้งรถเลยข้างหน้า
แต่วันนี้บทสรุปผู้ใหญ่บอกว่าสิไปนี่ก่อน
สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีที่
แต่ว่าทางที่ดีให้เราไปต่อค่ะเพราะเรามาถึงจุดหมายปลายทาง
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ
ถ้าไม่หลงไม่ใช่ลงจริง